สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะครับวันพฤหัสบดีก็มีแถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่
ครับ
60 นะครับออกมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ แถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ 60 นะครับคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รายงานผลการตรวจพระวรกายว่าพระอาการเจ็บพระชานุหรือเข่าทุเลาลงทั้งสองข้างนะครับการบวมอักเสบลดลงมากยังทรงมีพระประหลอดหรือมีไข้ต่ำๆบางช่วงเวลาการหายพระทัยยังคงเร็วอยู่การเต้นของพระหทัยและความดันพระโลหิตเป็นปกติเสวยพระกยาหารได้เกือบเป็นปกติและบรรทมได้ดีคณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถเสวยรักษาการอักเสบพระชานุต่อไปนะครับ
ครับ
แถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ 60 นะครับ วันนี้ก็วันที่ 31 มกราคมนะครับ
ครับ
นี่แหละฮะฉะนั้นข่าวคราวในเรื่องของ พิธีที่พระองค์และสมเด็จพระเทพจะเสด็จเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงอุ้มสมเด็จเจ้าฟ้าสิริราชกุฏภัณฑ์ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ก็เลื่อนไป
เลื่อนไป
นะไม่มีกำหนดนะฮะก็เลื่อนไปในช่วงนี้นะครับฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ไม่มีหมายกำหนดการนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับ